วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่ของการสูบน้ำเข้าสระวัดหนองหัวฟาน อนุโมทนาสาธุการร่วมกัน เมื่อคืนนี้ ฝนก็ตกทั้งคืนเพราะ พายุฝนเตี้ยนหมู่ ได้กระหน่ำตกลงมาขณะนี้ยังไม่หยุดเลยเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาแล้ว อนุโมทนาสาธุการร่วมกัน น้ำก็ไหลได้สะดวกก็คงกะว่าไม่นานเพราะน้ำเก่าก็ยังมีอยู่เยอะอยู่ สถานการณ์น้ำสระวัดหนองหัวฟานก็ คงสูบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มวันนี้ก็เป็นวันที่สี่ของการสูบน้ำเข้าสระวัดหนองหัวฟานแล้วอนุโมทนาสาธุการร่วมกันสาธุสาธุสาธุ